เราเชื่อว่าทุกคนต่างก็ชอบเรื่องของคนร้ายที่พ่ายแพ้ให้กับความยุติธรรม โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นเรื่องจริง และที่สำคัญคือคนร้ายนั้นแพ้ภัยตัวเอง และนี่เป็นคนที่แบบ มีเหยื่อหลายรายมาก แถมเกือบลอยนวลไปได้ มันต้องมีอะไรน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ตัวเราเองไม่ใช่คนชอบสปอยอะไรหรอกนะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องยอม เนื่องจากว่าเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้มันน่าดู สวัสดีเราชื่อพลอตตี้ และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีเพื่อนของเราส่งตอนจบของสารคดีที่เกี่ยวกับการหายไปและการเสียชีวิตของคน 3 คนมาให้ ความน่าสนใจของมันคือ ผู้ต้องสงสัยในคดีจู่ๆก็สารภาพความผิดออกมา แต่ว่าการสารภาพนั้นไม่ได้มาจากการตอบคำถาม robert durst ผู้ต้องสงสัยของเราเนี่ยคงจะรีบไปเข้าห้องน้ำแหละมั้ง ภาพช็อตนั้นคือประมาณว่าเขากำลังเก็บอุปกรณ์แล้วก็จะพับกองและปิดกองเรียบร้อย แต่ว่ายังมีเสียงเข้ามา ซึ่งเสียงนั้นเป็นเสียงฉี่ robert ไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้ปิดไมค์แถมเขายังพึมพำสิ่งที่ตัวเองทำออกมาด้วย ลองนึกสภาพคนอัดเสียงดิ คือใจหนึ่งก็อึดอัดกับเสียงที่อยู่ในห้องน้ำ แต่อีกใจหนึ่งคือตัวเองได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาแบบงงๆ ถ้าใครคิดว่าฆาตกรต่อเนื่องที่ลอยนวลมาได้ขนาดนี้ต้องมาพลาดกับเรื่องเล็กแล้วก็ robert แกเกิดปี 1943 ก่อนดีเดย์ซะอีก ในขณะที่สารคดีออกมาในปี 2015 สภาพของ robert เนี่ยคงจะไม่ใช่คุณปู่ส่งสวัสดีวันจันทร์เฉยๆ แกน่าจะเปิดเครื่องไม่ได้ด้วยซ้ำทำให้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นอะไรที่แกไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็ถ้าใครอยากไปดูสารคดีเต็มๆนะฮะ มันเป็นของช่อง HBO ซึ่งเราไม่รู้ว่าต้องมุด VPN ไปอเมริกาหรือเปล่า สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าก็เลยไม่ได้มีมาขายของให้ตรงนี้นะฮะ ถึงเว็บ VPN นะฮะเรายังว่างอยู่ หรือใครที่กลัวว่าจะฝันร้ายกับภาพของคุณปู่ยืนฉี่เนี่ย ไปหาหนังที่อิงมาจากเรื่องนี้ได้ นำแสดงโดยพระเอกหน้าหล่ออย่าง Ryan gosling ชื่อว่า All Good Things เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าต้องมุด VPN เหมือนกันไหม เราหาไม่เจอ คลิปนี้ก็มีเรื่องมาแชร์แค่นี้แหละ เจอกัน